สวัสดีครับผมนะลุงแหวงออนทัวร์ครับวันนี้ก็จะพาชมถ้ำค้างคาวครับผมหลังจากก็ไม่ได้มาชมหลายวันละหลายเดือนละ ก็เลยว่าจะพามาชมนะครับบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงครับจะมีนักท่องเที่ยวนะครับเด็กๆเดินทางมาชมถ้ำค้างคาวกันกี่มากน้อยเนาะเนี่ยเนาะนี่ก็เด็กๆทั้งนั้นเลยทำตาไปแป๋วหนึ่ง มาดูค้างคาวกันเลยเนี่ยครับเนี่ย อ๋อครับ ก็มีเด็กๆมาเยอะนะครับเนี่ยลงไป ผู้แก่ผู้เฒ่าก็มีครับผู้เฒ่าก็มา ตัวใหญ่ก็มาเหมือนกันเนี่ยมาไหวอยู่ ยังไหวยังไหวพ่อว่าอย่างนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเดินอ้อมเหมือนรถจอดนะครับเต็มเลยครับนี่ข้างนอกก็มีข้างนอกมีข้างในก็ครับรถเต็มเลย อืม เราก็จะมานั่งเป็นแถวรอนะครับอ่า นั่งเป็นแถวรอนะครับที่มองเห็นไกลๆครับเป็นแถวรอครับ เราชมค้างคาวนะครับตอนเย็นครับผมก็เตรียมครับจะพักครับค้างคาวก็จะออกมาจะทำแล้วก็จะได้ชมค้างคาวกัน อ้าวหนูน้อยน่ารักมาจากไหนจ้าเนี่ย
มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จังหวัดขอนแก่นมาจากตัวเมืองเลยเหรอ
ไม่ค่ะอำเภอหนองสองห้องค่ะ
ฮะ อำเภอหนองสองห้องโอ้โหมาไกลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะจากหนองสองห้องนะครับคุณพ่อคุณแม่พามา มามามาทำไมจ้ามาดูอะไรจ้า
มาเที่ยวแล้วก็มาดูค้างคาวค่ะ
ค้างคาวค้างคาวบ้านเราเรียกอะไรค้างคาว ฮะเอาอายบ้านเราเรียกอะไรนะ
อีเกีย
อีเกียโอเคครับผม สวัสดีจ้าโอ้นี่ก็อีกคนสวยน่ารักจังเลยมาจากไหนจ้าสวัสดีจ้า
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋ออยู่เมืองขอนแก่นบ่ เอออำเภออะไร อำเภอเมือง
อำเภอเมืองค่ะ
อ่าอำเภอเมืองเนาะมามากับใครจ้า มากับใคร
มากับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ
อ๋อครับผม มาชมอะไรที่นี่
มาดูค้างคาวค่ะ
ดูค้างคาวโอ้ที่ถ้ำ ถ้ำอะไรจ๊ะ
อะไรนะ
อะไร
ข้าวค้างคาวค่ะ
ถ้ำค้างคาวโอ้อำเภออะไรจ๊ะที่นี่
อื ภูผาม่าน
อ๋อจังหวัด
ขอนแก่น
อ๋อโอเคครับผม ครับ โอ้อันนี้ก็น่ารักจังเลยหนูอ่ามาจากไหนจ้าตัวเล็ก
อ่า
มาจากที่
อืม
หืม
อืม
บ้านไหนจ้าอำเภอไหนจ้า
เออ
ที่คนเห็นมัน
เอาอายแล้วไม่ตอบหรอก
เออ
อ่าคุณพ่อตอบแทนก็ได้
แก่งคอครับแก่งคอชัยภูมิอืม
อ่าอำเภอแก่งค้อ อ๋อแก่งค้อชัยภูมินะครับผมนะ
แก่งคอชัยภูมิ ครับ
อ๋อ อ่า
เออ
อาย นี่นะครับมาเป็นครอบครัวครับผมหลายครอบครัวมาก อืม
ถ่ายถ่ายรูปหน่อยแล้ว
โอ้มาจากไหนครับเนี่ย อ่ามาดูค้างคาวมาจากไหนเนาะตัวเล็กไงเนาะ
มาจากชุมแพครับ
อ๋ออยู่ชุมแพนะครับผมไม่ไกลจากภูผาม่านเนาะอืมมากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ยายครับผม แต่ตอนนี้ก็กินอย่างเดียวครับผมนะคงจะไม่ตอบหรอกดูดู <laughs> รุ่นนี้ต้องกินอย่างเดียวก็กินนมแล้วก็นอนนะครับ <laughs> โอ้แล้วก็ครอบครัวนี้มาจากไหนเนาะเนี่ยครอบครัวนี้มาไงจ้าหนุ่มน้อย
มาจาก มาจากอำเภอว่าไงครับ
อ๋อมาจากอำเภอบ้านไผ่นะครับผมจังหวัดขอนแก่นเนาะมาดูค้างคาว
ครับ
โอ้เราได้ไปที่ไหนมั่งเนี่ย หรือตั้งใจมาดูค้างคาวอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
อ๋อตั้งใจดูค้างคาวอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ <laughs> อ่าเอาโอเคโอเคครับผมอ่ามาจากอำเภอบ้านไผ่นะครับผม มาดูค้างคาวที่อำเภอภูผาม่านนะครับจังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน อ่านี่ครับก็เจอเด็กน้อยน่ารักแล้วครับเนี่ยมากับคุณแม่เนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะก่อนแล้วลูก
สวัสดีครับโอ้น่ารักจังเลยมาจากไหนจ้าตัวเล็ก
หนูไปมาจากบ้านค่ะ
มาจากบ้านโอ้บ้านเจ้ามาบ้านชื่อบ้านอะไรอำเภออะไรอ่ะบ้าน
ค่ะ
บ้านอะไรลูก
เจ้าอ่ะ
บ้านของหนูนี่แหละ
น้องอยู่บ้าน บ้านอะไรชื่อบ้านอะไรคะของบ้านอะไร
หรือ
บ้านบ้านละบ้านหลังของหนู
จังหวัดอะไร
ไม่
ค่ะ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ชื่อชื่อบ้านอะไรคะอำเภออะไรบ้านอะไร
ที่หนูค่ะ
บ้านไม่บ้านหนูชื่อบ้านอะไรบ้านอะไรนะ
หนูหนูชื่อบ้านของพ่อกับคุณแม่
จังหวัด
ฮะ
ค่ะ กับคุณพ่อ
เหรอโอ้เอา
หนูอยู่บ้านสว่างโนนสูงเขาพูดเลยลูก
อยู่อยู่สว่างโนนสูง อ๋ออำเภออะไรจ๊ะภูม่านบอก
อำเภอม่าน
ภูผาม่านเนาะอ๋อครับนะตัวเล็กมาจากภูผาม่านนะครับตกลงนะครับผมนะก็คือมาจากบ้านนั่นแหละเนาะโอ้ยลุงก็ฟังตั้งนานแท้ๆมาจากบ้าน
จังหวัดขอนแก่น
<laughs> ครับเด็กน้อยครับผมในเขตนี้ครับไม่ไกลไม่ไกลมากับคุณแม่นะครับ
ค้างคาว
สวัสดีครับมาจากไหนครับนี่
มาจากกรุงเทพครับผม
มาจากกรุงเทพโอ้โหมาไกลเลย
มาจากกรุงเทพค้างคาว
โอ้นี่เจ้าจะดูค้างคาวมาจากกรุงเทพไหมนะ
ครับผม
โอ้ยไม่ไกลเลยนะครับท่านผู้ชม
ว้า ว
มาจากกรุงเทพครับ <laughs> อ้าวไกลกว่าเพื่อนเลยครับ
อาน้ำมาเกณฑ์ทหารครับ
<laughs> ตั้งแต่ถามมาไกลกว่าเพื่อนเลยมาดูค้างคาวโดยเฉพาะเลยเนี่ยโอ้
ข้างหลัง
ไปดูเลย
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 ไปแล้วไปแล้วครับค้างคาวใกล้ออกแล้วผม ไปแล้วไปคุณพ่อแล้ววิ่งไปแล้ว
ออกมาเลย ไอ้แสนสามตัวมันออก พูดอะไรนักหนาฉันก็รู้ โอ้ไปดำน้ำตัวแล้ว
ครับผมค้างคาวก็ออกจากถ้ำแล้วนะครับ
เยอะมากเลยดูสิ ไปดูใกล้ๆ เป็นล้านแต่
รถก็เดินทางกลับอยู่นะครับผม ครับหลังจากมาชมค้างคาวเสร็จก็ค่อยทยอยกลับแล้วครับ นักท่องเที่ยวนะครับจากแดนใกล้แดนไกล ครับก็ ยังพอเหลือนะครับไม่มากนะครับค้างคาวนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ครับก็ยังมองเห็นอยู่ครับว่ายังมีค้างคาวอยู่นะครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นไหม เหลือเก็บมองไม่เห็นแล้วครับนะครับเพราะเพราะเหลืออยู่ครับผมนะก็ไปเก็บหมดแล้วล่ะ ก็เหลือไม่มากนะครับสำหรับค้างคาว ครับสำหรับคลิป ถ้ำค้างคาวนะครับภูผาม่านขอนแก่นก็จบคลิปแค่นี้ครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับติดตามรับชมให้กำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ